สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Inside Sports เริ่มต้นด้วยข่าวดีของแฟน football ชาวไทยนะครับ นอกเหนือจากฟุตซอลทีมชาติไทยที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมแล้ว เลสเตอร์ซิตี้ครับจิ้งจอกสยาม ก็สามารถที่จะกลับขึ้นมาเล่นในพรีเมียร์ลีกได้อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ในฤดูกาลหน้าคอนเฟิร์ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว หลังจากที่ล่าสุดครับฝั่งของลีดยูไนเต็ดโหแพ้เละเทะครับ ลีดยูไนเต็ดนี่เกมล่าสุดนี่พวกเขาแพ้ไปถึง สี่ ประตูต่อศูนย์นะครับ แพ้ทางด้าน คิว พี อาร์ ครับ Queen's Park Rangers ก็เลยทำให้ทางด้านเลสเตอร์ซิตี้ การันตีครับ ยังไงก็สามารถที่จะกลับขึ้นมาเล่นในพรีเมียร์ลีกได้จะเป็นอันดับที่หนึ่งหรืออันดับที่สองเท่านั้นเองนะครับหนึ่งกับสองนี่คือเลื่อนชั้นอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ สาม สี่ ห้า หก ไปเพลย์ออฟครับ เลสเตอร์ซิตี้ตอนนี้มีอยู่ เก้าสิบสี่ คะแนนนะครับลีดมีอยู่ เก้าสิบ เกมสุดท้ายถ้าลีดชนะพวกเขาก็มีแค่ เก้าสิบสาม ในขณะที่อิปสวิชทาวน์ครับแหมก็ยังมีลุ้นนะครับเหลืออีก สาม เกม สาม เกมถ้าพวกเขาเก็บชัยชนะรวดจาก แปดสิบเก้า พวกเขาก็จะกลายเป็น เก้าสิบแปด นะครับก็จะเป็น อีกหนึ่งทีมที่มีโอกาสจะเลื่อนชั้นนะครับตอนนี้ก็คือ auto นี่คือเลสเตอร์ซิตี้มาแล้วนะครับแล้วก็เหลือลีดกับอิปสวิชทาวน์นะครับสองทีมนี้ทีมใดทีมหนึ่งอ่ะต้องมาลุ้นกันนะครับว่าจะสามารถเลื่อนชั้นโดยอัตโนมัติได้ที่เหลือก็ต้องไปเล่นในรอบเพลย์ออฟนะครับเลสเตอร์ซิตี้ต้องบอกเขาว่าฝ่าฟันอุปสรรคเยอะมากๆก่อนหน้านี้มีข่าวว่าจะตัดแต้มด้วยอะไรมันจะขนาดนั้นนะครับแล้วก็ดูนะครับเลสเตอร์ซิตี้นี่ฤดูกาลนี้แพ้ไปถึง สิบ เกมแพ้เยอะมากเหมือนกันนะนะครับมีช่วงหนึ่งนี่คะแนนค่อนข้างจะสวยหรูทีเดียวครับแต่ตอนหลังนี่มีอาการแผ่วปลายครับแต่สุดท้ายแล้วก็สามารถที่จะทำให้แฟน football ชาวไทยนี่แฮปปี้ครับอ่ะฤดูกาลหน้ามาเชียร์ทางด้านเลสเตอร์ซิตี้นะครับ หลายๆคนก็อาจจะมีทีมในดวงใจอยู่แล้วนะครับแมนยูอาร์เซนอล liverpool แมนซิตี้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าแหม คนไทยยังไงเราก็ต้องเชียร์ทีมไทยครับเลสเตอร์ซิตี้ครับ แต่ด้าน liverpool นะครับได้ผู้จัดการทีมคนใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วฟาบริซิโอโรมาโน่นี่ออกมาคอนเฟิร์มใน Twitter X ของเขานะครับบอกว่า อาร์เน่สล็อต จะกลายมาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของ liverpool แทนที่เจอกันคล็อปหลังจากจบฤดูกาลนี้เรื่องค่าชดชงชดเชยกับเฟเยนูร์ด liverpool กับเฟเยนูร์ดนี่สามารถที่จะตกลงกันได้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็เหลือแต่ประกาศอย่างเป็นทางการเท่านั้นเอง liverpool นี่ให้ความสนใจอยากจะได้ทางด้านสล็อตนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีรายงานข่าวว่าต้องการอยากจะได้หลายๆคนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งอมารินแต่ว่าสรุปสุดท้ายนี่โหสล็อตนี่มาแรงและมาเร็วจริงๆครับ ตอนแรก liverpool นี่ก็ยื่นให้กับทางด้านเฟเยนูร์ดรอบแรก เก้า ล้านยูโรครับแต่ว่าเฟเยนูร์ดปฏิเสธล่าสุดนะครับทั้งสองสโมสรนี่บรรลุข้อตกลงกันได้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยฟาบริซิโอโรมาโนระบุว่าจะอยู่ราวๆ สิบสามถึงสิบห้า ล้านยูโรและทุกสิ่งทุกอย่างจะเรียบร้อยครับภายในสุดสัปดาห์นี้ สล็อตนี้ก็ประสบความสำเร็จมากมายนะครับกับทางด้านเฟเยนูร์ดแม่ เหมือนกับใครน้อเนี่ยนะครับเสื้อสีแดงๆเนี่ยครับประสบความสำเร็จมากมายกับทางด้านอาแจ็กซ์แต่พอย้ายมาคุมทีมแมนยู บอกชื่อตรงๆไปแล้ว อ๋อสถานการณ์นี่ย่ำแย่มากๆครับต้องมาดูนะครับว่าทางด้านสล็อตเนี่ยจะเจริญรอยตามเอริกเทนฮากหรือเปล่าอ่ะไหนๆก็พูดแล้วนะครับก็ระบุชื่อไปเลยแล้วกันนะครับว่าดูที่ว่าเขาจะทำเหมือนกับเอริกเทนฮากหรือเปล่าครับหรือว่าจะทำได้ดีกว่าแต่แฟนบอลของลิเวอร์พูลนี่ก็คาดหวังนะครับแต่ต้องเข้าใจนิดนึงนะนะครับว่าในช่วงของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราไม่สามารถที่จะ ไปการันตีอะไรได้นะครับหลายๆสโมสรที่เจอมาแล้วคือปีแรกสองปีแรกนี่จะเป็นช่วงที่ว่าแหมมันจะต้องมีการเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างกันใหม่หมดแล้วก็ลิเวอร์พูลนี่คาดว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างจะเยอะด้วยครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเหล่านักเตะทั้งหลายครับ ไปที่ลาลีกาสเปนนะครับเรอัลมาดริดได้ลงเล่นคืนวันศุกร์นานๆทีนะครับว่าโอ้โหจำไม่ได้แล้วครับสุดท้ายเรอัลมาดริดลงเล่นคืนวันศุกร์เมื่อไหร่ครับเจอกับเรอัลโซซิดาดทำไมถึงได้ลงเล่นวันศุกร์ครับก็เพราะว่าสัปดาห์หน้าเรอัลมาดริดนี่มีคิวลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับพบกับบาเยิร์นมิวนิกก็เรียกว่าได้มีโอกาสพักเพิ่มขึ้นนะครับแล้วเกมนี้โอ้โหคาร์โลอันเชล็อตติมาแบบชนิดที่เรียกว่าเห็นรายชื่อปุ๊บตะลึงเลย ไม่เรียกว่า เอานักเตะตัวสำรองที่ไม่ค่อยจะได้ลงได้ลงเล่นเนี่ยครับออกสตาร์ทเป็นตัวจริงกันเพียบเลยครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาดากูเล่ครับ เจ้าหนูนี่คือมีข่าวเรื่องของการย้ายทีมนะครับไม่ได้ย้ายแบบถาวรนะครับก็คือเป็นรูปแบบของการยืมตัวแล้วก็มีข่าวกับทางด้านเรอัลโซซิดาดด้วยด้วยซ้ำไปนะนะครับแต่ปรากฏว่า เจ้าอาดากูเล่นี่เป็นคนยิงประตูโทนประตูชัยครับให้เรอัลมาดริดเอาชนะเรอัลโซซิดาดไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ก็เป็นจังหวะจ่ายจากทางด้านแดดดี้คาบาคาวนะครับกูเล่วิ่งเข้ามาโหแปรเน้นๆนะครับเสียบเสาสองเลย แต่ว่าเกมนี้โอ้โหฝั่งของเรอัลโซซิดาดก็เล่นน่ากลัวเหมือนกันนะครับมีโอกาสยิงเข้าสองครั้งสองคราครับแต่ว่าไม่ได้ทั้งสองลูกเลยลูกแรกนี่ก็ วี อาร์ นี่ไปริบคืนนะครับไปทำฟาวล์ทางด้านชูเอเมนี่ก่อนอ่าแต่ก็ไม่ได้ลูกตีเสมอแล้วหลังจากนั้นครึ่งหลังครับอ่าก็ล้ำหน้าไปหน่อยนึงนะครับก็ไม่ได้นะครับก็เช็คแล้วไม่มีปัญหาอะไรนะครับไม่ไม่ต้องมา rematch หน้านะครับมีแซวเล็กๆน้อยๆด้วย และในนี้เกมนี้ให้เกป้านะครับออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแล้วก็เกป้า super save ไป สองถึงสาม ครั้งด้วยแหมหรือว่า ร้างสนามไปนานนะครับมิลิเต้ากลับมาแล้วนะครับออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเลยในเกมนี้ผลงานก็ถือว่าใช้ได้ทีเดียวนะครับอาดากูเล่นี่ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงให้กับเรอัลมาดริดเกมแรกในศึกลาลีกาแล้วก็ทำประตูได้เกมนี้นี่ Man of the Match เลยครับส่วนด้านหน้านี่ฝั่งของคาร์โลอันเชล็อตติใช้โคเซลูครับกับทางด้านบราฮิมดีอาสก่อนที่ครึ่งเวลาหลังอ่ะก็เริ่มที่จะมีการสลับสับเปลี่ยนบ้างนะครับส่งรูดิเกอร์ลงมาคามาวิงก้านะครับบาลบัดเดวินิซิอุสจูเนียร์ลงมายืดเส้นยืดสายครับ ชัยชนะในเกมนี้นี่ก็เรียกว่าทำให้เรอัลมาดริดแทบจะแบเบอร์อยู่แล้วนะครับในการที่จะคว้าแชมป์เมื่อไหร่เท่านั้นเองอ่ะเอาอย่างนี้แล้วกันครับถ้าหาก barcelona สะดุดปุ๊บเรอัลมาดริดก็มีโอกาสจะคว้าแชมป์ได้เร็วมากขึ้นเท่านั้นครับตอนนี้โฟกัสของเรอัลมาดริดคือศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ หลังเกมไปดูคอมเมนต์ของแฟนบอลเรอัลมาดริดหน่อยแล้วกันนะครับเรื่องของทางด้านอาร์ดากูเล่โหนักเตะคนนี้นี่คือต้องเก็บเอาไว้อยู่กับทีมนะอย่าให้เขาย้ายไปไหนเขาเป็นนักเตะอนาคตของทีมคาร์โลอันเชล็อตตินี่ก็ออกบอกนะครับว่าฤดูกาลหน้ากูเล่ไม่ย้ายไปไหนหรอกนะครับจะยังคงอยู่ที่นี่ต่อไป บางคนก็เอาไปเทียบกับทางด้านยามาลนะครับของ barcelona บอกว่ากูเล่นี่ดีกว่ายามาลเยอะอ่ะนี่เรื่องธรรมดาครับเรอัลมาดริดกับบ barcelona แหมแฟนบอลเมืองนอกนะและแถมมีบางคนนี่เอาไปเทียบกับลีโอเนล messi ด้วย กูเล่นี่เคยได้รับการเปรียบเทียบนะครับว่าเป็น new messi ด้วยนะครับแล้วหลายๆคนเขาก็มองนะครับแฟนบอลของเรอัลมาดริดบอกว่ากูเล่ฟอร์มดีกว่า messi ซะอีกนะครับถ้าหากเทียบอายุต่ออายุอ่ะต้องมองกันยาวๆครับแบบเพิ่งจะขึ้นมานะครับเราเห็นมาหลายคนแล้วนะครับ new messi new ronaldo อย่างเงี้ยครับแต่ถึงเวลานี่แหมก็ยังไม่เห็นจะมี new สักคนหนึ่งเลย ให้เด็กเขาเป็นตัวของตัวเองอ่ะดีกว่าครับอย่าเอาเขาไปเปรียบเทียบกับเหล่า ซูเปอร์สตาร์เหล่า จี โอ เอ ที ทั้งหลายเลยครับมันจะเป็นการกดดันตัวเขาเองซะมากกว่าฝั่งของเรอัลโซเซดาดนะครับคูโบะแหมก็เด่นเหมือนกันนะครับก็เป็นตัวจี๊ดเรอัลโซเซดาดเจอกับเรอัลมาดริดทีไรนี่มีฮึดตลอดแล้วเกมนี้เล่นในบ้านด้วย ฝั่งของ barcelona บ้างเนี่ยก็ค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์ทีเดียวนะครับเลวานนะตอนนี้ barcelona นี่กำลังมีการพิจารณาถึงอนาคตของเลวานนะครับหลังจากจบฤดูกาลนี้ ตอนในข่าวล่าสุดนี่วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับสดๆร้อนๆเลยบอกว่าบอร์ดบริหารของทางด้าน barcelona นี่กำลังพิจารณาอนาคตของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ศูนย์หน้าตัวเก่งของพวกเขาอันนี้ก็มาจากทางด้านคาตาลุญญาเรดิโอครับ barcelona ดีวางแผนไว้แล้วนะครับว่าฤดูกาลหน้านี่นักเตะในทีมเนี่ยจะมีใครบ้างครับจะมีใครที่จะถูกซื้อเข้ามานะครับนักเตะสำคัญสำคัญของทีมใครจะต้องอยู่ต่อบ้าง มีหนึ่งชื่อนะครับที่มีการพูดถึงนะครับและคาดว่าจะโดนปล่อยออกจากทีมก็คือเลวานนั่นเอง ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะครับค่าเหนื่อยหลักๆเลยนะครับฤดูกาลนี้เลวานรับค่าเหนื่อยอยู่ที่ปีละสิบสามล้านยูโรและในฤดูกาลหน้าครับค่าเหนื่อยของเขานี่มันจะเพิ่มขึ้นไปอยู่ที่สิบหกล้านยูโรก็ค่อนข้างจะเยอะทีเดียวนะครับและอีกอย่างหนึ่งเขาก็กำลังจะมีอายุครบสามสิบหกปีอยู่แล้วเดโก้ครับก็เลยมีแนวความคิดว่าถึงเวลาแล้วนะครับที่จะขายอดีตศูนย์หน้าของบาเยิร์นมิวนิก แล้วจะไปอยู่ที่ไหนครับเลวานนี่คือเขาออกมาบอกก่อนหน้านี้นะครับว่าเขาไม่สนนะที่จะย้ายไปเล่นในลีกของซาอุถ้ามีความเป็นไปได้นะครับก็มีการคาดการณ์กันว่าเขาน่าที่จะย้ายไปเล่นในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ครับอาจจะดูครับว่าอนาคตของเลวานหลังจากจบฤดูกาลนี้เนี่ยจะออกมาในรูปแบบไหน ถ้าปล่อยเลวานไปนี่บาร์เซโลนาก็วางแผนไว้แล้วนะครับมุนโดโดพอร์ติโวดีระบุว่าพวกเขาเตรียมที่จะไปดึงทางด้านลุยส์ ดิอาซครับนักเตะชาวโคลอมเบียของลิเวอร์พูลเนี่ยเข้ามาแทนที่ครับหลังจากที่ฝั่งของลิเวอร์พูลนี่น่าจะไม่ใช้บริการของทางด้านดิอาซต่อไปในฤดูกาลหน้าหลังจากหมดยุคของเจอร์เก้นคล็อปป์ก็อย่างที่บอกนะครับว่าคงจะเห็นการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างจะเยอะครับในทีมลิเวอร์พูล ทางด้านราฟาเอลวารานนะครับนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอดีตอีกหนึ่งตำนานของเรอัลมาดริดเดอะมิเรอร์ครับระบุว่าแมนยูครับพร้อมที่จะปล่อยนักเตะกองหลังชาวฝรั่งเศสวัย สามสิบเอ็ด ปีคนนี้ออกจากทีมแบบฟรีๆหลังจากสัญญาของเขาจบลงนะครับหมดฤดูกาลนี้จริงๆก็มีออปชั่นที่จะขยายได้อีกหนึ่งปีครับแต่ว่าแมนยูไม่ใช้ออปชั่นเนื่องจากค่าเหนื่อยของราฟาเอลวารานค่อนข้างจะสูงทีเดียว เคยมีรายข่าวนะครับว่าราฟาเอลวารานนี่ต้องการอยากจะกลับมาเล่นให้กับเรอัลมาดริดมีการเสนอตัวเองให้กับเรอัลมาดริดพิจารณาครับแต่ก็ไม่มีอะไรคืบหน้ามีความเป็นไปได้นะครับว่าราฟาเอลวารานอาจจะได้ย้ายไปเล่นในลีกของซาอุครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคริสเตียโนโรนัลโดซึ่งก็ต้องการอยากจะให้ทางด้านอัลนัสเซอร์นี่มาดึงอดีตเพื่อนร่วมทีมของเขาเนี่ยกลับไปเล่นด้วยกันครับ แล้วก็พบกับ Inside Sports ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณ